สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับ กีตาร์ Kazuki Tripper นะครับ วันนี้จะมาลองต่อภาคไฟฟ้าให้ดูกันนะ ว่าเสียงภาคไฟฟ้าออกมาเป็นยังไงนะ แล้วก็ตัวนี้ X เจ้าตัวนี้นะครับ สีขาวมี2สีนะ สีขาวกับสีดำเดี๋ยวมาลองฟังเสียงไมค์ด้วยนะ เมื่อกี้พูดไปน่าจะไม่มีเสียง อันนี้เป็นไมค์ NUX สีขาวที่ให้ดูภาพไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็วันนี้มาอยู่กับกีตาร์ Kazuki Tripper วันนี้จะมาลองภาคไฟฟ้าวันนั้นลองเปล่าๆไปนะครับ ไม่ได้เสียบแอมป์เดี๋ยววันนี้มาลองภาคไฟฟ้าให้ฟังกัน แล้วเดี๋ยวก็จะ test ไมค์ ให้ฟังด้วยนิดหน่อยนะครับ
ก็คิด อยู่นาน จะหวานจนเธอว่าใช่หรือเปล่า ไม่เหมือน แบบของเรา แต่มือกันเพียงเบาๆก็รู้กัน
เป็นไงครับ ทั้งไมค์ทั้งกีตาร์ เสียงกีตาร์เท่าที่ผมฟังในหูตอนนี้ค่อนข้างโอเคมากๆนะครับ เสียงไมค์เนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องฟังอีกทีนึงเมื่อกี้ ดีดชนกับกีตาร์แต่คิดว่าโทนออกมาค่อนข้างดีนะ เพราะว่าร้องง่ายด้วยนะครับ เสียงแบบนี้เราเอาไปร้องเล่นกลางคืนได้เลย หรือว่าเราไปออกอีเวนต์ร้องคาราโอเกะร้องอะไรต่างๆได้เลยนะ แล้วก็แบรนด์ค่อนข้างมีคุณภาพ มากๆอยู่แล้วด้วยนะครับ อ่ะวันนี้ก็มาให้ฟังเสียงเจ้า Tripper ด้วยเมื่อกี้ผมปรับแฟตหมดเลยนะ ที่ preamp นะครับ เสียงดีไหมผมว่าเสียงดีมากนะ ราคา 3,900 3,900 บาท สนใจสั่งซื้อได้นะครับ รุ่นนี้แถมกระเป๋าให้ด้วยนะ แต่ว่ารุ่นธรรมดาก็มีนะ ถ้าไม่มีไฟฟ้าจะอยู่ที่ 3,190 นะครับ ประมาณนั้น นะ ก็มีกระเป๋าแถมเช่นกัน นะครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ วันนี้มาลอง ต่อให้ฟังกันนะครับ ทั้งไมค์ทั้งกีตาร์ใครสนใจชิ้นไหนก็สอบถามสั่งซื้อกันมาได้นะครับ ตัวนี้นะภาคไฟฟ้า ตัวไม่ภาคไฟฟ้า 3,190 นะครับ โอเคแถมกระเป๋าทั้งคู่ โอเค แล้วเจอกันตัวต่อไปครับ ไป